อวบๆเลยค่ะ อืมหน่ออวบๆค่ะพี่น้อง โอ้พี่น้องคุณ อ่อนเลยค่ะ เก็บเลยค่ะ อืม ชวบหน่องามๆเลยค่ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้องคุณอวบๆใหญ่ๆเลย หน่อแรกแหกมันของเฮาเลยค่ะ หน่อแรกของปีค่ะพี่น้อง โอ้ อืม หน่องามอวบๆเลยพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องเฮามาหอดบ้านแล้ว หน่อใหม่อันนี้หน่อใหม่ป่าธรรมชาติเนาะ ได้หลายอยู่ค่ะ หน่อไม้หนาแล้งก็สิประมาณนี้ค่ะงามอยู่ เป็นจะได้เนื้อหลายอยู่ดอกเนาะ
ได้ซ้ำนี่แสดงว่าเก่งหลายเติบ
อ้วน อ้วนอ้วน ได้ซ้ำนี้ก็ถือว่าเก่งคุณยายบ่าว้าวยิ้มกริมเลยค่ะพี่น้องในหม้อใหญ่หนึ่งพุ่นละนี่ เดี๋ยวเฮาสิมาปอกหน่อใหม่ค่ะเดี๋ยวสิแกง มีไข่มดแดงหรือยังคะคุณยาย
มีแล้วค่ะ
มีแล้วค่ะคุณนาวาป้าเป็นตะแสบแท้ เดี๋ยวมาปอกหน่อใหม่น้ำกันค่ะพี่น้องแล้วสิแกงสู้กิน แกงใส่ไข่มดแดงค่ะครั้งแรกของปี อันนี้เพิ่งสิเพิ่งสิไปรอบ อันนี้การสวงช่องเนาะพี่น้องนี่ไปกับเบ้าต้นเบ้ากร นี่สาวรัตน์บ้านนาเนาะค่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่ค่ะเดี๋ยวสิ แกงใหญ่เลยล่ะ ครั้งแรกของปีเขาบ่เคยไปจักเทียเลยถือประมาณอยู่คุณยายว่าเก่งแล้วว่าซั่นเอ้ยดีใจพี่น้อง โทษ มาค่ะเดี๋ยวเฮามาเบิ่งปอกหน่อไม้กัน นี่พี่น้องหน่องามๆเลย อันนี้สิว่าแม่นโอ้บ่แม่นว่าสิว่าหน่อแหลกแหกมันตัวแม่นตัวนี้ นี่อีกหน่อหนึ่งใหญ่ๆโอ้ยอีกเข้าไปพอดีใจอย่างแห้งแจปากจับๆเลยพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว บูเข้าไปว่าซั่น ปั๊บเนื้อเนื้อค่ะพี่น้อง คุณนะอย่างงามเลย
งามเนาะ เอาหน่อยใหญ่เบิ่ง อันนี้หน่อยใหญ่เลย
ทางคุณก็กำลังเข็นอยู่พี่น้องคุณก็มีเนาะ นี่ปอกหน่อไม้ใหญ่นะหมูจุมือผ้าปอกแต่หน่อไม้ไฟหน่อยๆพี่น้องมื้อนี้หน่อไม้ใหญ่เด้นี่ อันนี้นี่หน่อแหลกแหกหมาตัวนี้จำได้อยู่หน่อบักใหญ่เลยดีใจอย่างแห้ง อันนี้เฮาอั่นฝานแล้วมันก็สิได้หลายเด้อเนาะพี่น้องเนาะ
ได้หลาย
เฮาต้องกำไว้เนาะ
อืม คันบ่กำ
กำไว้ละกูกำบ่ได้มันอันนี้
คันบ่กำมันก็อั่น อ่อนอ่อนมันก็ออกเบิด
อือพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะบักงามหนึ่ง
งามคัก
เนื้อเนื้อค่ะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บคัก
หนูคิดถึงแม่หนู หนูสงสารพ่อหนู
อันดานะ
อืม หนูอยากกอดแม่หนู แม่หนูไปไหนล่ะยาย
อืม
แม่หนูไปหา
เอาแสดงบ่ได้ไปนำติ
ไป ไป
อันดาถ่ายอยู่ข้างนอก
ไปให้มันอยู่โฮม
อืม
กับคุณยาย
มันอยากไปนะเมียมันกูว่ามันไปกูว่ามันว่าแม่มันสิไปขาแกะ
เออ แย่ โอ้
แม่สิไปขาจระเข้
โอ้โฮ
พ่อหนูย่างมามันถามว่า อัน แม่จระเข้อยู่ไหนทำไมแม่ไม่เอามาให้หนูดูด้วยมันว่า
มันว่า
อืม
เราไปเห็นไปตายเห็นเขาบังนัดมากเลยว่า หนูจะไปกับพี่ชาย ไปบ่ได้ว่าซั่นดอกตายสิไป ขาแขวให้แม่หนู
อืม
แขมันเกี่ยวแม่หนูพุ่น
แย่อีกแล้วสิอืม
คันเขาบ่ไปฆ่า
มันมีลูกนำบ่แม่มันว่า
แม่หนูก็สิออกมาบ่ได้มันก็
มันมันอือ
กินแม่หนูตาย
อันเด็กน้อยสองคนนั้นมันมาอยู่นำกันน่ะบ่
มันก็อยู่นำกันตั่วบ้านมันก็ คันบักนี้บ่ไปอีนี่ อีนี่ก็มา
อืม
กินอ่อนๆเด้อพี่น้องอุปุอยู่เนื้อเยอะเยอะ
จักสิว่าจั่งใดดอกลูกแก่แรง ต้องเอาอันนี้มันออกนะ
เอาออกซะมันแข็ง แต่ว่ากินแล้วก็ในเนาะแมงวันตอม เป็นใหญ่ก็ได้
ว่าสิกินอยู่ว่าตอนกูก็เที่ยวว่าสิกินอยู่แต่ว่า
แมงวันตอมมันบ่
กูก็เที่ยวจับอันนั้นจับอันนี้อยู่บ่เที่ยว
อันนี้เด้ มันแฮ่งหน้าร้อนมันเป็นโรคท้องร่วงท้องหยังเด้
อืมฝานอ่อนๆใบยะนางก็มีอยู่นะแม่เนาะ
อืม ไข่หมดแล้ว
บ่อีวันมีจันทร์
อืม เออมีอาจารย์ว่า กับแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ข้าวเหนียวแซ่บเด้
ปาดพี่น้องพี่ได้บักหลายเลยค่ะ
ได้หม้อบักใหญ่แล้วนี่
ได้หมอบักใหญ่เลยพี่น้องนี่
เสียอย่างเดียวผู้ลางคน
ปาดได้บักหลาย
ฮะ เสียยะเสียอย่างเดียวผู้ลางคนบ่กินผักขาติ
เออกันยังว่าได้ชะอมบ่ได้นี่เอ
อืม คันผักขาใส่ชะอม้นี่โอ๊ยแซ่บ้
ยเสียดายเด
สุดยอด
โรยเกลือ เกลือคั่นน้ำเฮ้ยมันออกบ่แม่
ให้มันอ่อน
กันให้มันอ่อน
อืม